โตโยต้าของหัตถยาแซงกลับมาเอาชนะโทเร ด้านเจทีของทัดดาวยังแข็งแกร่ง ทุบแชมป์เก่า สามต่อหนึ่ง เซต วีลีก สองพันยี่สิบสาม ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ การแข่งขันวอลเลย์บอลวีลีกดิวิชั่นหนึ่งประเทศญี่ปุ่น ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เกมในสัปดาห์ที่ เจ็ด นัดแรกของปีใหม่ วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีแข่งขันทั้งหมด ห้า คู่ และผลการแข่งขันมีดังนี้ คู่แรก เจทีมาเวลัส ทีมของทัดดาวนึกแจ้ง บอลเร็วทีมชาติไทย ยังคงลงสนามพบกับฮิซามิสึสปริง แชมป์เก่า และเกมนี้ เจทียังเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมอีกนัด เอาชนะไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบแปด และ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ทัดดาวทำแต้มในเกมนี้ไปได้ทั้งหมด สิบสี่ แต้ม เจทีลงสนามไปแล้ว สิบสี่ นัด ชนะ สิบสอง แพ้ไป สอง มี สามสิบห้า คะแนน นำเป็นจ่าฝูงต่อไป ขณะที่สปริงแข่ง สิบสี่ นัดเท่ากัน ชนะ เก้า แพ้ ห้า มี ยี่สิบห้า คะแนน ล้นไปอยู่อันดับ สี่ ขณะที่โตโยต้าออโต้บอดี้ควินซีทีมของหัตถยาบำรุงสุข บอลเร็วทีมชาติไทยอีกคน ลงสนามพบกับโทเรแอโรอีกหนึ่งทีมแกร่ง และเกมนี้โตโยต้าล้างตาจากที่แพ้มาในเกมวันเสาร์แซงกลับมาเอาชนะในนัดนี้ไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบแปดต่อยี่สิบหก และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ดานิเอเล่ คัตติโน บีหลังสหรัฐอเมริกาของโตโยต้าทำแต้มไปได้ในเกมนี้ทั้งหมด ยี่สิบห้า คะแนน ส่วนหัตถยาดาวตบสาวไทยทำไปได้ สิบสี่ คะแนน และผลงานรวมของโตโยต้าแข่งขัน สิบสี่ นัด ชนะ แปด แพ้ หก มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน ยังรั้งอันดับที่ หก เช่นเดิม ส่วนธนชาสุขสดบีหลังทีมชาติไทย ลงสนามเป็นสำรองให้กับโอกายาม่าซีกันในเกมที่พบกับเดนโซเอริบี และเกมนี้เดนโซเป็นฝ่ายที่เอาชนะไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด และ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ด้านประเภททีมชาย โออิตะ มิโยชิไวเซแอตเลอร์ ของกันตพลคูณมี ลงสนามพ่ายให้กับ เจเท็กซ์ติง ศูนย์ต่อสาม เซต สิบสี่ต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบหก ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า และเจ้าตัวทำแต้มไปได้ทั้งหมด เจ็ด แต้ม สรุปผลทุกคู่ ประเภททีมชาย โออิตะ มิโยชิไวเซแอตเลอร์ แพ้ เจเท็กซ์ติง ศูนย์ต่อสาม เซต สิบสี่ต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบหก และ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ประเภททีมหญิง เดนโซเอริบี ชนะโอกายาม่าซีกัน สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด และ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า เจทีมาเวลัส ชนะฮิซามิสึสปริง สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบแปด และ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ โทเรแอโร แพ้โตโยต้าออโต้บอดี้ควินซี หนึ่งต่อสาม เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบหกต่อยี่สิบแปด และ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่ ยี่สิบห้า ฮิตาชิ อัสเตโมริวเล แพ้วิกตอรินะฮิเมจิ ศูนย์ต่อสาม เซต ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบหกต่อยี่สิบแปด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเก้า และ ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า เอ็น อี ซี Red Rocket ชนะ พี เอฟ ยู Blue Cat สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า สามสิบสามต่อสามสิบเอ็ด และ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ตารางคะแนน หนึ่ง เจ ที Marvelous ชนะ สิบสอง แพ้ สอง มี สามสิบห้า คะแนน สอง เอ็น อี ซี Red Rocket ชนะ สิบ แพ้ สอง มี สามสิบ คะแนน สาม โทเรแอโร่ชนะ สิบ แพ้ สี่ มี ยี่สิบเก้า คะแนน สี่ ฮิซามิสุสปริง ชนะ เก้า แพ้ ห้า มี ยี่สิบห้า คะแนน ห้า ไซตามะ อาเกโอเมดิส ชนะ แปด แพ้ สี่ มี ยี่สิบสาม คะแนน หก โตโยต้า ออโต้บอดี้ควินซี ชนะ แปด แพ้ หก มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน เจ็ด ฮิตาชิ อัสเตโมริวเล ชนะ หก แพ้ แปด มี สิบแปด คะแนน แปด พี เอฟ ยู Blue Cat ชนะ ห้า แพ้ เก้า มี สิบเจ็ด คะแนน เก้า เดนโซเอริบี ชนะ ห้า แพ้ เก้า มี สิบหก คะแนน สิบ โอกายาม่าสีกัน ชนะ สาม แพ้ เก้า มี สิบสอง คะแนน สิบเอ็ด วิกตอรินะฮิเมจิ ชนะ สอง แพ้ สิบสอง มี เก้า คะแนน สิบสอง คุโรเบะอควาเฟอรี่ ชนะ สอง แพ้ สิบ มี ห้า คะแนน โปรแกรมนัดต่อไปประเภททีมชาย วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบเอ็ด นาฬิกา โออิตะ มิโยชิไวเซแอตเลอร์ พบ วีซี นากาโนะ ประเภททีมหญิง วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบเจ็ด นาฬิกา เอ็น อี ซี Red Rocket พบ เจ ที Marvelous วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบเอ็ด นาฬิกา โตโยต้า ออโต้บอดี้ควินซี พบไซตามะ อาเกโอเมดิส สิบเอ็ด นาฬิกาห้านาที โอกายาม่าสีกัน พบโทเลแอโร่ สิบสอง นาฬิกา พี เอฟ ยู Blue Cat พบคุโรเบะอควาเฟรี่ สิบสอง นาฬิกา ฮิซามิสุสปริง พบฮิตาชิ อัสเตโมริวาเล สิบสาม นาฬิกา เอ็น อี ซี Red Rocket พบ เจ ที Marvelous สิบสาม นาฬิกา วิกตอรินะฮิเมจิ พบเดนโซเอริบี วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบเอ็ด นาฬิกา โตโยต้า ออโต้บอดี้ควินซี พบไซตามะ อาเกโอเมดิส สิบเอ็ด นาฬิกา วิกตอรินะฮิเมจิ เดนโซเอริบี สิบเอ็ด นาฬิกา ฮิซามิสุสปริง พบฮิตาชิ อัสเตโมริวเร สิบเอ็ด นาฬิกาสามสิบ นาที โอกายาม่าสีกัน พบโทเลแอโร่ สิบสอง นาฬิกา พี เอฟ ยู Blue Cat พบคุโรเบะอควาเฟรี่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก SMMSPOT อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ